ดาวที่ได้มาตามเพราะเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดมันเกาะมือเขาดูแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดกับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเดินเซ
รถถัง รถถังเหรอเอามาทำไม แล้วใครส่งมาทำไมเนี่ย อะไร โอ้มันมีรถบังคับคันหนึ่งที่มันไม่มี body นี่หว่า โอ้ โอเค ชิรูหมุนได้ด้วย อะไรอู้เชี่ย โอ้ทุกคน ผมคิดว่ามันพอดีเลยนะคือมันน่าจะพอดีเลยแหละแล้วก็ต้องเจาะนิดหน่อย โอ้ รูรูรารา <laughs> ยังไม่ได้แบบทำความสะอาดหรือว่าทำอะไรเลย
ตัง
ฮะ
ตัง
เข้าใจไหม
ไม่
ต่อหน้าฉันเธอทำเป็นรักฉันแสนดีหลอกฉันให้ตายใจทุกที่ โอ้ ว้าว มีปืนด้วยอ่ะโอ้พระเจ้าโคตรเท่เลยอ่ะโอ้โห เช็ดรู ผมคิดว่าจะต้องเจาะนะ โอ้สอง งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะทุกคนไป let's go
Let's go.
เช
ร้อนไปหมดแล้ว
เฮ้ย
หัวหาย
หัวหาย
เฮ้ย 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 เอาแล้ว
เอ้วแม่ง
ตื้อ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 
แม่งทายมันดีเลยมันแบบมันเป็นอันนั้นน่ะโอ้
มันโดนบางโคนเฮ้ย เป็นไรวะ
ไม่ได้ ได้บอกว่า Nope. นั่น มันหลุดแล้ว เรียบร้อยแล้ว ดับอนาถความฝันให้เล็กลงเอาไม่ใช่นะนั่นลองเปิดออกดิ ข้างหลังน่าจะไปหมดแล้ว เนี่ยข้างหลัง
สเตอร์รูดสเตอร์รูด
สเตอร์รูดแรงเกินไง รถแรงมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ถ้ารถทำเดิมๆเนี่ยมันไม่พังแล้วเว้ยถ้าไม่เล่นแบบลงเขาแล้ว <laughs> ถือแบตถือแบต โอ้ยมันยังไม่ได้เปิด อะไรวะ
มันหลอบตัดนะ
ดู
ตัดมันแล้ว
ทำไม
ไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไม
โคตรสั่นน่ะ
กดสั่นเลยใช่ไหมมันใครสั่น
ใครสั่น รถมันเป็นหยัง รถมันเป็นหยัง
โอ้ ปกติมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นเหลี่ยม ดูตัวนี้วะ ลมดิ ก็มันแบบมันแรงเกินนะแล้วก็แบบว่ามันทำการแบบบดขยี้
บทขยี้
เกลียวก็คือเกลียวตัวเนี้ยมันบดขยี้
บทขยี้อยู่ให้แหลกคือ
ก็คงต้องเปลี่ยนทั้งชุดเนาะดูข้างในนี้มันก็ สลับกันมันจะใช้ได้หรือเปล่า
โอเค let's go ทำต่อ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันคือเอเรียน
มันคือเอเรียน
มันคือเอเรียน แล้ว
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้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  shit
โอ้เชียด โอ้เชีย ด
Oh my Oh my god เฮ้ย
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 เฮ้ย epic
เฮ้ยมันคือเอเรียนอะ
เฮ้ย โคตรแรงน่ะ โอ้ โอ้ my fuck โอ้ โอ้ my
โอ้เชียดคือเอเรียนอะ มันคือเอเรียนอะ
พัง
พังอะ พังละ
พังแล้วเหรอ
เอาลองเอา
เว้ย
ยืมมือหนึ่ง ยืมมือ
หมอ
ยืมมือ
no
เยี่ยม ยืมยืม
no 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 no
ยืม โอ้แต่มันมีขอบกันด้วยอะ แต่ว่าตรงนี้แม่งจะทะลุเลยวะ
โอ้ shit เขาบอกว่าให้เผาทิ้งก่อน
ทุบเลยล่ะ
เผาทิ้ง
แต่เสียนะมันที่แบบ โอเคมาเดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยนะพร้อม3 2 1ไป
มันเกินไปมันเกินไป
ชนะชนะ พร้อม3 2 1ไป
เฮ้ยชนะครับผมชนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหมุนเมื่อกี้มันหมุนอ่ะพร้อม3
ชนะ
2 1ไป
เอ้ยชนะครับชนะครับชนะครับ
โอ้ เฮ้ยล่ออะไรล่อ
ดูหรอมันเป็นไร
3 2 1ไป3 2 1ไป
ออกตัวมันไวกว่า
3 2 1ไป3 2 1ไป3 2 1ไป
โอ้
ชนะ 3 2 1ไป เอ้ย พร้อม3 2 1ไป
โอ้ชนะเว้ยชนะครับผม
3 2 1ไป
โอ้
โอเคก็สรุปเลยนะครับทุกคนว่า ผมก็ชนะไปนะ <laughs> ใครจะมาสู้ได้วะโอเค
โกงครับมันโกง
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ see you again next time goodbye.
คิดนี่แม่งอาจจะโคตรนาน
Calor, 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 minha amiga Fran, desce com o dedinho na boca, louca.